คนมีทรัพย์มียศถึงจะไม่มีศีลก็ตาม เวลาอยู่ในที่วินิจฉัยว่าสิ่งใดออกไป กล่าวสิ่งใดออกไป สิ่งนั้นก็ย่อมมีคนฟัง สิ่งนั้นก็ฟังขึ้น ย่อมมีผู้พอใจฟัง ส่วนคนมีปัญญาแต่ไม่มีทรัพย์นั้น ย่อมไม่ทำถ้อยคำของตนเองให้เป็นที่เชื่อถือในที่ประชุมชุมชนได้ ข้าพระองค์เห็นความข้อนี้จึงกราบทูลว่าคนมีปัญญาเลวกว่าคนมีทรัพย์พระเจ้าข้า
สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านครับท่านผู้ชมด้วยนะครับ FC เพื่อนๆพี่ๆน้องๆลูกๆหลานๆพ่อแม่ปู่ย่าตายายทั้งหมดเลยนะครับที่ได้ฟังคลิปนี้ ผมอาจารย์เช้านำเรื่องจากพระไตรปิฎกมาเล่าอีกแล้วนะครับ นั่นก็คือเรื่องของพระเจ้ามโหสถโดยจับความเอาตอนที่ พระมโหสถใช้ปัญญาในการที่จะต่อสู้ตอบโต้กับ อาจารย์เสนกหรืออาจารย์เสนกนะครับโดยมีข้อคำถามว่าคนมีทรัพย์แต่โง่คนมีปัญญาแต่ไม่มีเงินไม่มียศเนี่ยใครดีกว่ากันใครเลวกว่ากันนะครับซึ่งโต้กันมาได้ตอนหนึ่งแล้วนะครับตอนนี้เนี่ย เป็นตอนที่ พระเจ้าวิเทหราชนะครับได้ถาม อาจารย์เสนกว่ามโหสถเนี่ย ว่า มโหสถเนี่ยเห็นว่าอย่างนี้แล้วอาจารย์เนี่ยเห็นว่ายังไงซึ่งอาจารย์เสนกก็บอกว่ามโหสถเนี่ยจะไปรู้จักอะไรเป็นพวกมนุษย์เนี่ยยกไว้ก่อน ขนาดกานกกาเนี่ยมันยังไปลุมต้นไม้ที่มีผลอุดมสมบูรณ์เพราะฉะนั้นผู้คนก็ต้องวิ่งเข้าไปหาคนที่มีเงินมีทองคนมีเงินมีทองเนี่ยถึงแม้ว่าไม่มีปัญญาแต่ก็มีคนที่ให้ความเคารพนับถือทั้งนั้นเห็นกันอยู่ในสภาพปัจจุบันซึ่งพอยกเรื่องนี้ขึ้นมายกเอาเรื่องกาเรื่องนกขึ้นมานะครับ ก็ถือว่าเป็น การโต้มาอีกดอกหนึ่งซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญนะครับพระราชาเนี่ยนะครับพอได้สดับได้ฟังได้รู้ ว่าทำท่าว่าสองนักปราชญ์เนี่ยปราชญ์หนุ่มกับปราชญ์ชราเนี่ยน่าจะไม่ลงกันได้แน่ๆพระองค์ก็จึง ทรงดำเนินการตั้งคำถามต่อไปอีกว่า ว่ายังไงท่านมโหสถท่านก็ได้รับฟังคำของอาจารย์เสนกไปแล้วท่านจะว่าอย่างไร มโหสถก็กราบทูลว่าเสนกท้องโตนี้จะรู้จักอะไรเรียกว่านักปราชญ์หนุ่มอย่างมโหสถนี่ก็ไม่ลดละเลยนะครับเรียกว่าเอาจุดด้อยของแต่ละคนเนี่ยมาว่าเลยนะครับก็อาจารย์เสนกพุงโตเนี่ยจะรู้จักอะไรขอจงทรงฟังข้าพระองค์พระเจ้าค่ะข้าแต่ท่านสมมุติเทพคนที่ไม่มีปัญญา ถึงมีกำลังก็ไม่ดี ย่อมหาทรัพย์ในทางที่ไม่ดีเวลาตายแล้วพวกนายนิรยาบาล ก็ย่อมฉุดคร่าเขาไปตกนรกมีที่ทุกข์อย่างร้ายแรง ข้าพระองค์เห็นความข้อนี้จึงกราบทูลว่าคนมีปัญญาดีกว่าคนมีทรัพย์พระเจ้าข้าเอาละสิครับมโหสถ เล่นถึงตกนรกแล้วตอนนี้นะครับ ก็ลองดูว่าจะได้รับการโต้มาอย่างไงนะครับพระราชาก็ หันไปทาง อาจารย์เสนกนะครับ ก็ถามว่าจะว่าอย่างไรล่ะอาจารย์เสนก พอได้ยินคำตอบแล้วก็พระราชาถามดังนั้นก็กล่าวว่า
ข้าแต่มหาราชเจ้า ขอได้โปรดทรงฟังข้าพระองค์สักนิดแม่น้ำทั้งที่ทั้งสิ้น ย่อมไหลไปสู่มหาสมุทร เวลาไหลไปถึงมหาสมุทรแล้วย่อมละชื่อและโคตรของตนเองเสียไม่ปรากฏชื่อและโคตรว่าเป็นน้ำในแม่น้ำอะไรคงได้แต่ชื่อว่ามหาสมุทรเท่านั้นฉันใด โลกยิ่งด้วยฤทธิ์ก็ไม่ปรากฏคือคนเราถึงจะมีปัญญาแต่เมื่อไปถึงคนมีทรัพย์แล้วก็ไม่ปรากฏฉันนั้น ข้าพระองค์เห็นความข้อนี้จึงขอกราบทูลว่าคนมีปัญญาเลวทรามคนมีทรัพย์เนี่ยจึงจะเป็นคนดีพระเจ้าข้า
เอาละครับเรียกว่ายกแม่น้ำขึ้นมาเป็นข้ออ้างแล้วตอนนี้ฟังดูเนี่ยนะอาจารย์ เสนกเนี่ยเฉียบนะคมนะครับเวลายกขึ้นมาซึ่งมองเห็นภาพเลยโอ้โหแม่น้ำนี่นะยมุนาแม่น้ำอิรวดีแม่น้ำเนรัญชลาแม่น้ำทั้งหมดที่เป็นแม่น้ำสาขาเนี่ยพอไหลส่งลงไปสู่แม่น้ำคงคาแล้วเนี่ยน้ำในแม่น้ำคงคาก็คือน้ำในแม่น้ำคงคาไม่ใช่น้ำที่มาจากที่อื่นที่อื่นนะแม่มองเห็นภาพเลยไหมฮะนี่คือคำพูดของอาจารย์เสนกนะครับซึ่งเป็นปราชญ์รุ่นอาวุโสนะครับเราลองมาดูว่าปราชญ์รุ่นเยาว์ปราชญ์รุ่นหนุ่มอย่างมโหสถเนี่ยจะว่ายังไงนะครับพระราชาจึงตรัสถามมโหสถอีกว่าม
โหสถเมื่ออาจารย์เขาว่ามาอย่างนี้แล้วท่านจะว่าอย่างไร
มโหสถก็กราบทูลว่าขอจงทรงสดับคำของข้าพระองค์ข้าพระองค์ก็จะแก้ปัญหาที่เสนกว่าคือเสนกเนี่ยว่าแม่น้ำน้อยใหญ่ทั้งหลายย่อมไหลไปสู่มหาสมุทรมหาสมุทรนั้นมีกำลังยิ่งอยู่เป็นนิจมหาสมุทรนั้นเนี่ยมีคลื่นกระทบฝั่งแต่คลื่นนั้นไม่ล่วงเลยฝั่งไปฉันใดกิจการของคนโง่เขลาที่กำหนดไว้ย่อมไม่ล่วงคนฉลาดไปได้คนมีทรัพย์ย่อมไม่เลยคนมีปัญญาไปได้ฉันนั้นข้าพระองค์เห็นความข้อนี้จึงขอกราบทูลว่าคนมีปัญญาดีกว่าคนมีทรัพย์ที่โง่เขลาพระเจ้าข้าอันนี้ก็เป็นคำตอบของมโหสถจริงๆก็จะบอกได้ว่ามโหสถกุมารเพราะเป็นนักปราชญ์หนุ่มนะฮะแต่ว่าเสนกเนี่ยถือว่าเป็นคณาจารย์ที่เรียกว่าเขี้ยวลากดินนะฮะตอนนี้กำลังถกเถียงกันท่านก็ลองติดตามรับฟังรับชมไปเรื่อยๆว่าดูว่าฝีปากใครจะคมกว่ากันและก็จะทำให้ท่านได้เข้าใจเห็นภาพชัดเจนกว่ากันนะครับพระราชาเมื่อมโหสถกล่าวดังนี้ก็ตรัสถามเสนกอีกว่า
อาจารย์เสนกจะว่าอย่างไร
เสนกก็ลุกขึ้นมากราบทูลลุกนั่งนะคนแก่นะ
คนที่มีทรัพย์มียศเนี่ยถึงจะไม่มีศีลก็ตามเวลาอยู่ในที่วินิจฉัยว่าสิ่งใดออกไปสิ่งนั้นทุกคนก็ต้องฟังย่อมมีผู้ที่จะพอใจฟังและก็พร้อมที่จะเชื่อส่วนคนมีปัญญาแต่ไม่มีทรัพย์ย่อมไม่สามารถที่จะทำให้ถ้อยคำของตนเนี่ยเป็นที่น่าเชื่อถือได้ในวงประชุมเพราะฉะนั้นคนมีทรัพย์ถึงแม้จะโง่แต่ก็ยังดีกว่าคนที่มีปัญญาพระเจ้าข้า
พระราชาเอาอีกแล้วครับเป็นกรรมการเป็นคนกลางก็หันไปหามโหสถบอกอ้าวมโหสถจะว่ายังไงเรื่องนี้นะครับมโหสถก็กราบทูลว่าข้าแต่ท่านสมมุติเทพขอได้โปรดจงสดับคำของข้าพระองค์สักหน่อยเถิดอาจารย์เสนกเป็นคนโง่เขลาจะรู้จักอะไรเห็นแต่ในโลกนี้เท่านั้นไม่เห็นโลกหน้าข้าแต่สมมุติเทพคนไม่มีปัญญาย่อมกล่าวเท็จเพราะเห็นแก่ผู้อื่นบ้างเพราะเห็นแก่ตนบ้างเขาย่อมถูกติเตียนในที่ประชุมภายหลังเขาก็จะต้องไปสู่ทุกขติข้าพระองค์เห็นความข้อนี้แล้วคนมีปัญญายังไงยังไงก็ดีกว่าคนมีทรัพย์แต่โง่พระเจ้าข้า คือไม่ใช่โต้วาทีกันสองฝ่ายฝ่ายหนึ่งขึ้นฝ่ายหนึ่งโต้ฝ่ายหนึ่งโต้นะฮะแต่ว่าก็มีพระราชานั่งอยู่ขั้นกลางเป็นกรรมการนะครับพระเจ้าวิเทหราชก็เป็นกรรมการโดยดีนะใครจะว่าใครอย่างไรก็ถามต่อไปเรื่อยๆนะครับก็จึงถามอาจารย์อเนกว่าอ่ะมโหสถว่ามาอย่างเงี้ยแล้วอาจารย์อเนกจะว่ายังไงนะครับ ไม่ใช่อาจารย์อเนกนะครับก็คือจะอ่านว่าเสนกหรือว่าเสนกก็ได้แต่ว่าผมอ่านว่าเสนกมาแล้วก็ต้องอาจารย์เสนกต่อไปนะครับอาจารย์เสนกก็กล่าวว่า
ถ้าคนมีปัญญากว้างขวางเนี่ยแต่ไม่มีที่อยู่ไม่มีทรัพย์เป็นคนขัดสนถึงจะพูดสิ่งใดที่เป็นประโยชน์คำพูดนั้นก็ไม่งอกงามในท่ามกลางหมู่ญาติส่วนคนที่มีทรัพย์นั่นแหละดีกว่าคนที่มีปัญญาข้าพระองค์เห็นว่ามันมีเหตุมีผลแบบนี้แหละจึงขอกราบทูลว่าคนที่มีปัญญายังไงยังไงก็เลวกว่าคนที่มีทรัพย์
เรียกว่าความคิดอันหนึ่งเนี่ยสุดโต่งเหมือนกันนะครับพอพระราชาก็หันมาถามมโหสถอีกว่าเรื่องนี้มโหสถว่าไงนะครับมโหสถก็บอกว่าอาจารย์เสนกนี่จะรู้จักอะไรเห็นแต่โลกนี้เท่านั้นไม่เห็นโลกหน้าผู้ที่มีปัญญากว้างขวางย่อมไม่พูดคำหล่อแหละเพราะเห็นแก่ผู้อื่นบ้างเพราะเห็นแก่ตนบ้างย่อมมีผู้บูชาในที่ชุมชน ภายหลังก็ได้ไปสู่สุคติข้าพระองค์เห็นความข้อนี้จึงกราบทูลว่าคนมีปัญญาดีกว่าคนโง่ที่มีทรัพย์พระเจ้าค่ะเสนกไม่ยอมลดละเลยนะครับอาจารย์เสนกเนี่ยตอนนี้เริ่มแสดงบทบาทนะครับถึงความเป็นเขี้ยวลากดินนะฮะโดยกล่าวว่า
ช้างโคม้ากุณฑลแก้วมณีนารีทั้งหลายย่อมเกิดในตระกูลที่มั่งคั่งสิ่งทั้งปวงนั้นย่อมเป็นของอุปโภคของบุรุษที่มั่งคั่งข้าแต่พระองค์จงพิจารณาเถิดว่าคนที่มั่งมีมั่งคั่งมันมีพร้อมทุกอย่างมันก็ต้องเป็นคนดีส่วนคนที่มีปัญญาเฉยๆแต่ไม่มีทรัพย์เนี่ยนะครับก็ต้องเลวกว่าคนที่มีปัญญาเลวกว่าคนที่มีทรัพย์แต่ไม่มีปัญญาแน่นอน
ก็ยังยืนยันในความคิดเห็นของตนเองนะฮะอาจารย์เสนกเนี่ยนะครับมโหสถก็กราบทูลทันทีโดยไม่ต้องให้พระราชาถามว่าสิริย่อมและละคนโง่เขลาที่ไม่จัดแจงการงานให้ดีที่มีความคิดเลวทรามไปเสียเหมือนกับงูที่ทิ้งคราบเก่าไปเสียฉะนั้นข้าพระองค์เห็นว่าข้อนี้แหละมันเป็นเหตุผลว่าคนที่มีปัญญาไม่ยึดติดในสิ่งที่เลวทรามเหล่านั้นเนี่ยจึงเป็นผู้ประเสริฐพระเจ้าค่ะนะครับเสนกก็ตอบทันทีเหมือนกันว่าข้าพระองค์ทั้งห้า ซึ่งเป็นบัณฑิตนี้พวกข้าพระองค์แสดงว่ามีพวกอาจารย์เสนกนี่มีพวกนะ
พวกข้าพระองค์ทั้งห้าซึ่งเป็นบัณฑิตนี้ล้วนแต่ประนมอัญชลีต่อพระองค์ล้วนแต่เป็นข้าเฝ้าของพระองค์ส่วนพระองค์ผู้เป็นใหญ่มีทรัพย์มียศย่อมครอบงำพวกข้าพระองค์เหมือนกับท้าวสักกะเทวราชผู้เป็นใหญ่ผู้ครอบงำเทพเจ้าทั้งหลายฉะนั้นข้าพระองค์จึงเห็นข้อนี้จึงได้กราบทูลว่าคนมีปัญญายังไงยังไงก็เลวกว่าคนมีทรัพย์พระเจ้าข้า
มโหสถก็ลุกขึ้นบ้างนะฮะมโหสถนี่ลุกขึ้นกราบทูลเหมือนกันว่าข้าแต่มหาราชเจ้าอาจารย์เสนกนี่เป็นคนโง่เขลาจริงๆไม่รู้จักอะไรรู้จักแต่ทรัพย์แต่ยศเท่านั้นไม่รู้จักความวิเศษแห่งปัญญาขอพระองค์ทรงสดับเถิดกราบทูลดังนี้แล้วก็จึงกราบทูลว่าเมื่อมีกิจธุระเกิดขึ้นแล้วคนไม่มีปัญญาย่อมเป็นเหมือนทาสของคนมีปัญญาคนมีปัญญาย่อมรู้จักเหตุรู้จักผลอันละเอียดคนไม่มีปัญญาย่อมมืดมัวในเหตุผลนั้นๆข้าพระองค์เห็นความข้อนี้จึงได้กราบทูลว่าคนมีปัญญาดีกว่ามีทรัพย์แล้วโง่เขลาพระเจ้าข้าแม่เถียงกันไม่ลดละนะฮะเถียงกันไม่ลดละจริงๆระหว่างนักปราชญ์หนุ่มกับนักปราชญ์ที่เป็นราชกุมารนะฮะมโหสถนี่เป็นราชกุมารนะครับในอรรถกถาเนี่ยท่านก็พยายามที่จะ เรียกว่าให้เข้าใจโดยอธิบายเอาไว้ว่าพระมโหสถเนี่ยทรงแสดงใน การณะคือเหตุการณ์อันเป็นในอย่างนี้มันเหมือนกับบุคคลที่คุ้ยทรายทองขึ้นมาจากเชิงเขาสิเนรุมาศเหมือนกับบุคคลเนี่ยทำให้พระจันทร์เต็มดวงตั้งขึ้นในท้องฟ้าฉะนั้นก็เหมือนว่าคำตอบของมโหสถเนี่ยทำให้เกิดความสว่างไสวทำให้เกิดปัญญาเมื่อพระโพธิสัตว์นะครับแสดงอานุภาพทางปัญญาดังนี้แล้วเนี่ยพระราชาก็จึงตรัสถามอาจารย์เสนกว่า
เสนกท่านจะว่าอย่างไรเมื่ออาจก็จงว่าไปถ้าไม่อาจก็จงหยุด
อาจารย์เสนกผู้สิ้นความรู้ที่ได้เรียนมาเหมือนกับคนสิ้นข้าวเปลือกที่ได้เก็บไว้ในยุ้งฉางหมดแล้วหมดปฏิภาณหมดคำแก้ไขก็รู้สึกเก้อเขินพอสมควรไปนั่งอยู่ในที่ของตนเองนั่งนิ่งอยู่นะครับถ้าเสนกจะนำเหตุการณ์อื่นมาแสดงมโหสถก็จะให้เรื่องนี้จบลงด้วยคาถาตั้งเป็นพันนั่นหมายถึงว่ามโหสถเนี่ยยังไงยังไงก็ไม่มีทางจนปัญญากล่าวมาเถอะในเวลาที่อาจารย์เสนกเนี่ยหมดปฏิภาณแล้วนั้นเนี่ยพระโพธิสัตว์มโหสถก็ เป็นเหมือนผู้ซึ่งนำมาซึ่งห้วงน้ำอันลึกเมื่อจะสรรเสริญปัญญาให้ยิ่งขึ้นไปจึงกราบทูลขึ้นว่าข้าแต่มหาราชเจ้าปัญญาย่อมเป็นที่สรรเสริญของคนดีทั้งหลายโดยแท้สิริคือทรัพย์ย่อมเป็นที่ยินดีของคนที่ไม่มีปัญญาพวกคนที่ไม่มีปัญญาย่อมยินดีแต่ในทรัพย์ความรู้ของพระพุทธเจ้าทั้งหลายย่อมไม่มีใครล้างได้ตั้งแต่ไหนแต่ไรมาแล้วคนที่มีสิริหรือคนที่มีทรัพย์ย่อมไม่ล่วงเลยคนที่มีปัญญาไปได้ข้าพระองค์เห็นความข้อนี้จึงขอกราบทูลให้พระองค์ได้ทรงทราบอีกครั้งหนึ่งว่าคนที่มีปัญญาเนี่ยย่อมดีกว่าคนที่โง่เขลาแต่มีทรัพย์มียศเมื่อพระเจ้าวิเทหราชได้ทรงฟังดังนั้นเนี่ยก็ทรงโปรดปรานจึงตรัสพระราชทานรางวัลแก่มโหสถกุมารด้วยโค 1,000 ตัว มีโคอุสุภราชเป็นนายฝูงกับช้างอันพร้อมด้วยสัพพะเครื่องประดับและก็นายควานช้างท้ายรถม้าอาชาใน10 คันและก็บ้านสวยอีก16ตำบลซึ่งเหมือนกับพอเถียงชนะปั๊บเนี่ยพระราชาก็พระราชทานรางวัลดังนั้นเรื่องมโหสถในตอนนี้ก็จะขอยุติเอาไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับส่วนปัญหายังมีต่อนะครับยังมีต่อเพราะฉะนั้นต่อไปว่าอย่างไรแล้วพระมโหสถจะแสดงความเป็นผู้มีปัญญาแก่ใครต่อไปอีกนะครับในตอนที่3นะครับสำหรับตอนนี้ก็เอาไว้ประมาณนี้ก่อนนะครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับขอบคุณสำหรับท่านที่กดติดตามแล้วกดรูปกระดิ่งแล้วนะครับสวัสดีครับ